สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้แอดยีนพารวยก็จะพามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดวันที่6นะคะอันนี้ก็ของวันที่4เนาะเป็นวันแอดยีนก็ไม่ได้ลงวันที่4ให้เนาะเป็นลงให้ตั้งแต่วันที่3เนาะก็ไม่ได้เปลี่ยนวันที่นะคะก็ เพราะว่าแนวทางไม่ออกวันที่3เนาะพอดีลงคลิปให้แล้วก็เลื่อนมาออกวันที่4นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็งวดที่แล้วก็ เสียดายจะ4994แอดยีนพารวยเจาะไม่ เข้านะคะ94ก็ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับตัวเด่น ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ แต่ถ้าทางสปป.ลาวก็จะเอา57เนาะ57 2ตัวล่างนะคะถ้าทางบ้านเราก็จะ49นะคะแอดยีนเจาะได้393 97แอดยีนเจาะกระโดดจะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะก็ วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะตัวเด่นก็ส่วนมากก็จะมานะคะ ก็อย่างงวดก่อนเนาะงวดก่อนเจาะได้อยู่เนาะ59นะคะ ก็วันนี้ก็ เด่น9มาอยู่นะเด่น9เนาะเด่น9มาแต่เจาะไม่ได้94ก็49นะคะ นี่ทางสปป.ลาวก็5775นะจ๊ะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่6เลยนะคะ วันที่6นะคะ วันที่6เดือน5นะคะปี64นะคะ งวดวันที่6นะคะงวดวันที่6เดือน5ปี64นะคะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะก็เจาะเน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ได้เด่น7กับ5นะคะก็เจาะ5กับ7นะคะ ก็เจาะเน้นๆนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะ เจาะเน้นๆนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ไว้ชมเป็นแนวทางนะจ๊ะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็เด่นก็วิ่งได้รูดได้นะคะวิ่งได้รูดได้นะคะเจาะได้เนาะ สำหรับสายเจาะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็เจาะไม่ได้ทุกคู่นะคะก็ ที่แน่ๆก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ